สวัสดีนะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะมาสอน วิธีการทำรถแบบไม่มีหลังคานะคะแล้วก็จะได้ท่าเต้นใหม่ๆมาด้วยนี่12 13นะคะท่าหนึ่ง 3 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14มี13ท่านนะคะ มาเล่นกันเลย แล้วก็ได้รถมาด้วย ทั้งผู้หญิงแล้วก็ ผู้ชาย นี่เลยนะ มาเริ่มดูกันเลยก่อนอื่นออกจาก เกมซากุระก่อนนะคะ ก่อนอื่นต้องลบเกมซากุระไปก่อนนะคะ ก็เป็นใน YouTube นะคะแต่ก่อนเดี๋ยวเข้าไปในแอปอันนี้ก่อนตอน ไปเอาปากกานะคะก่อน เอาปากกาทุกคนจะได้รู้นะ อย่าทุกคนว่าอะไรยังไง ปากกา ต้อง นี่ นะคะ YouTube เข้าไปเลย กดตรงนี้แล้วก็กดคำว่า วิธีการดาวน์โหลด กดเลยว่า สอนวิธีการดาวน์โหลดเกมซากุระ สอนวิธีการดาวน์โหลดเกมซากุระนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนอันนี้ก่อน กดมาเข้าใหม่ก่อน เข้ามาปุ๊บ โหลดค่ะ กดตรงนี้ค่ะ เลยสอนวิธีการดาวน์โหลดเกมซากุระ อันนี้นะคะคลิปนี้เลยคนนี้เลยนะคะ กดเข้าไป
ลอกเสร็จแล้วนะคะ เราทำการกดออกเกมเลยค่ะ ทุกคนจะเห็นแอปใช่ไหมคะทุกคนนี่แอปที่ว่าเป็นเรามีในตัวเครื่องนะคะ
กดตรงคอมเมนต์
ให้ทุกคนเนี่ยทำการลบออกไปนะคะ ทุกคนลบออกไปเลยนะ ถอนการติดตั้งไปเลยนะคะ
ตรงนี้นะคะ
กดลบค่ะถอนการติดตั้ง
กดลบก่อนนะคะ แล้วก็กดเข้าตรงนี้
ต่อไปเป็นขั้นตอนการโหลดเกมเนาะทุกคน เราจะทิ้งลิงก์เกมไว้ให้ทุกคนนะคะ
มันก็จะไม่ลบนะคะ เพราะมันทำยากมาก มันจะมีเลือกภาษา น้องแก้มดาวน์โหลดเกมไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ ดาวน์โหลด โนช่วยอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะทุกคน ดาวน์โหลดเครื่องมือ วินี้อะไรนี่แหละค่ะ ดาวน์โหลดไปแล้ว แต่ว่าถ้าจะยังไม่ดาวน์โหลดมันจะเป็นสีนี้นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ดูก่อน เดี๋ยวกัน สีฟ้า แล้วก็ให้เรานั้นกดไปได้เลยนะคะ กดเป็น สีฟ้าเลยนะคะ กดสีฟ้าเลย กดเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็มันจะเป็นขึ้นหน้าให้ดาวน์โหลดอะไรพวกนี้ก็กดเข้าไปเลยนะคะ นี่น้องแก้มเข้าสู่ระบบไปแล้ว ลงชื่ออะไรพวกนี้ไปแล้วนะคะ แค่นี้แหละ ลบเสร็จแล้วเราก็จะเป็นอย่างนี้เลย เข้าเกมใหม่ก่อนนะ นี่แต่ว่าเราต้องปลดล็อกเสื้อผ้าอะไรให้เสร็จมาก่อนนะคะทุกคน อันนี้พี่ฝนน้องแก้มจะแบบเป็นพี่ฝนนั่นเอง ก็มี save กล้อง save แก้มอะไรเนี่ย อันนี้ชื่อพ่อกับแม่น้องแก้มจะ กดไปก่อนถ้าใครยังไม่อยากแบบดูวิดีโอให้กดออกแล้วก็ เข้าใหม่ แค่นี้แหละ มาดูกัน รอก่อนนะ ช้านิดนึง ปืนของอันยากุซ่า ให้มันเป็นอันนี้สีชมพูกดพีช อะไรนี่แหละค่ะทุกคน ก็ให้เลือกไปล่างสุดนะ ล่างสุดของนี้เลย นี่ ได้มาแล้ว ถ้าไม่กดมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็ไม่ต้องกดหรือไม่อะไรก็ได้นะคะ เนี่ยมันจะมีเซว่าของแต่ละอันนะ นี่ มาดูกันสีชมพู อันนี้ยักษ์ บาสุก้า นี่ปืนพก นี่ปืนกันปืนอะไรก็มีหมดเลยอุ้ยตังก็มี นี่ตังก็จะเป็นลาย สีเป็นอย่างนี้เลย สีแดงนะ นี่ก็มี ดาบคาตานะ กับปืนกัน มีปืนพกนะ นั่นไง ปืนพกอยู่อะไร มันกดเลย นี่ บาสุก้าจะแรงไง นี่เรากด ตายมันเป็น แค่นี้ ทุกคนเราก็จะไปแบบ นี่อันนี้ก็จะสับ ถ้าอันนี้ก็จะเป็นสีชมพูหมดเลย นี่ไง นี่ นี่เห็นไหม นี่อย่างนี้เลย ก็วิธีการทำให้ผมมันนิ่งก็คือกดตรงนี้ทุกคนจะเห็น นี่ เคล นิ่งอันนี้คือปิดเวลานั่นเอง นี่มันจะทิ่มจากอะไรอะไรอย่างนี้ นี่ไปเลยนะคะทุกคน